แปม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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่บีบแต่กี่ชาติเนี่ยสองชาตินะสองชาติ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับช่องโก๊ะปิ๊กกับพี่แอมนะครับทุกคน คลิปนี้เราจะพามาดูรถดั้มคันใหม่ของเรานะครับ นั่นก็คือ
รถดำจีก้า
ISUZU GIGA สีน้ำเงินคันนี้นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ เราได้ตั้งขบวนรถแห่ต้อนรับรถดั้มใหม่กันไปแล้วนะครับสำหรับใครที่พลาดคลิปที่แล้วนะครับ
ปัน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 
ดูคลิปนี้จบแล้วกดเข้าไปดูในช่องของเราได้เลยนะครับ
ใช่
Okay.
อ่ารถดั้มคันนี้นะครับ
มีเศษขนม
หน้าตามันจะหล่อเหลายังไงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว let's go
Let's go โอลาลาดูกันสิ
โอเค เดี๋ยวเราจะพากันไปดูใกล้ๆเลยนะครับ รูปร่างหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่เลย เราจะไล่กันจากด้านล่างขึ้นบนนะครับ นี่ ก็จะมีครอบไฟนะครับ มีบังฝุ่น รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ จีก้า ISUZU เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ นะครับ
หุ่นยนต์
ก็จะมีที่ปัดน้ำฝนนะครับ ดาบสามอันนะครับ
ดาบ
โอ้โหเท่มากๆเลยนะครับทุกคน
แล้วก็มี แล้วก็มีหุ่นยนต์
แล้วก็มี
หุ่นยนต์
นี่กระจกมองข้างแต่งซิ่งโครเมียมนะครับ บนหลังคาเก๋งก็จะมีครอบไฟด้วยนะครับ นี่แล้วก็มีป้าย
แล้วก็มีเขียนว่าใจมันรัก
หุ่นยนต์
อ่าป้ายใจมันรักนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูมิติรอบคันกันนะครับ
เป็นไฟด้วยนะ เป็นไฟด้วยนะ
อ้าวหันรถหน่อยครับเด็กๆ
มีหุ่นยนต์ด้วย
ด้วย
พี่ใส่นิดเดียว
นี่นะครับ ด้านข้างก็จะมีตุ๊กตามิชลินสามตัวนะครับ นี่มีท่อสี่ใบละลั่นกันเลย
มีบันได
มีบันไดข้างขึ้นหัวเก๋งนะครับ นี่ขบวนก็มีแตร
ข้างนี้ก็มีบันไดมีแต่ข้างนี้
ทรงกระบะก็จะเป็นทรงกระบะดั้มไทยนะครับ นี่สวยๆเลยครับทุกคน
สวยมากสวยมา
นี่ครับแกนยกก็จะมีนี่ครับไฮดรอลิกสีแดงนะครับ
ก คันคันที่แล้วก็จะมีไฮดรอลิกสีแดง
สวยงามทีเดียวนะครับ อ่าโกปิกบอกเหมือนกันเลยอ๋อเหมือน
อันนี้เป็นดีก้าอันนี้เป็นจีก้า
ครับผมอาหารด้านหลังมาดูหน่อยครับ รถดั้มสองคันนี้ก็ต่อจากอู่เดียวกันนะครับ ก็คืออู่ต้นบุญเต้าอ้วนนะครับ Facebook นะครับ ใครสนใจก็เข้าไปดูใน Facebook ได้นะครับผม
Okay.
อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
เป็นทอง
ท้ายรถก็จะมีบังฝุ่นนะครับมีไฟท้าย
น่าจะไม่ใช่กระจกนะ
มีป้ายแดงนะครับ นี่กระบะก็มี
ไปแดง
นี่เลยหุ่นยนต์ด้านข้างหันมาอีกครับ ด้านข้างก็มีแบตเตอรี่ เอฟ บี นะครับ นี่เลย
อืม
สวยๆ
อืม
ภาพรวมของกระบะดั้มไทยนี่มันสวยงามจริงๆเลยนะครับ นี่ขนาดเป็นโมเดลนะครับ ตัวจริงจะหล่อขนาดไหนครับ
เหมือนของจริงมากเลย
อ้าวหันหน้ามาหน่อยครับ
หันห มีโกปิ๊กกับแอมด้วยแปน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 
สำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็เข้าไปดูใน Facebook เข้าไปดูใน Facebook
แปน
ต้นบุญเต้าเต้าอ้วงนะครับ
แปนแปนแปน
ไปติดต่อช่างได้นะครับ ราคาเป็นกันเองช่างใจดีนะครับผมคุยง่าย สนใจก็เข้าไปติดต่อ Facebook ของ ทางอู่ต่อรถโมเดลได้เลยนะครับ หน้าตาก็นี่ครับ ยอมรับเลยว่าหล่อจริงๆนะครับผม
หล่อแล้วอลังการ
ครับผมหล่อเหลาอลังการมาก ไซส์ก็ ค่อนข้างที่จะ อืม ไม่เล็กนะครับ
อ๋อใหญ่
ใหญ่พอสมควรเนาะ อ่า เราดูมิติรอบรถกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเด็กๆ ลองไปลงเล่นทรายกันสักหน่อยเนาะดีไหม
ดี
อ่า เดี๋ยวเราจะไปชมวิดีโอในตอนเล่นทรายกันนะครับ ว่า action มันจะสวยไหม เดี๋ยววันนี้คลิปนี้จะมีภาพ
Okay.
วันนี้วันนี้ฝนตกฝนตก
นิ่ง action ต่างๆด้วยนะครับ ผสมกับ ผสมกับวิดีโอด้วยนะครับผมพร้อมแล้วก็ไปกันเลย let's go
Let's go โอลาลา Let's go ลงส ตักดินเลย
โอ้โห นี่ครับ โชเฟอร์ของเรากำลังตักดินนะครับ
ใช่แล้ว
ลงรถแม็กรถดัมนะครับ นี่เจ้า
รถดัง
นำโชคของเรานะครับ สีแดง
ดีก้า
โอ้
อิซูซุ
เป็นไงตักง่ายหรือตักยากบอกหน่อย
ฝนตกดินเปียก
<laughs> ฝนตกนะครับดิน
โอ้โห
ดินเปียกหมดเลยครับ โกปิ๊กกวางกิ้งกือเลยครับ ในการนั่ง
ยืนใหญ่เลย
<laughs> เออเมื่อกี้มีกิ้งกือนะครับ
กิ้งกือไปแล้ว
เออกิ้งกือไปแล้ว
กิ้งกือตัวใหญ่
ทรายก็ยังไม่เต็มบ่อเลยนะครับผม
แล้วก็จะมีตะขาบด้วย
มาตะขาบไปแล้วตัวเล็กนิดเดียว นี่ครับโชเฟอร์
เท่านิ้วก้อย
มือขับแมคโครของเราครับ แมคโครคันใหญ่มาก
เท่านิ้วก้อยเลย
แมคโครคันใหญ่กว่ารถดำอีก สงสัยต้องหา
โอ้ดิน ดินนี้
สเกลหนึ่งต่อยี่สิบสี่มาไว้สักคันแล้วนะเนี่ยเนาะ
ใช่
ช่องเรายังไม่มีแมคโครสเกลหนึ่งต่อยี่สิบสี่หายากจริงหนึ่งต่อยี่สิบสี่
ใช่แล้ว ดูดินสิ
อืมดินเต็มเลย อ่าพี่แอมไปเทก่อนปะ ไปเลย
มาจะได้มัน โอ้ยโอ้ยดินติดโอ้ยรถติด วื
ไปเลยยาวไปเลย
น
โอ้โห
รถมาให้ หมุนสุดทางเลยเที่ยวก็ โอเค คุณมาให้อีกยังเที่ยว โอ้ ต่ำ
อ้าว ISUZU GIGA ของเราจะไปบรรทุกดินแล้วนะครับไปเลยลุย
ไปเลยลุย
นะครับโอ้โหนี่
อู้หลุดอะไรเนี่ย
กระบะทรงไทยนี่มันสวยจริงๆ โอ้แต่หลุดเดี๋ยวเก็บแต่ก่อนครับ
เป็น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  ดักเลย
โชเฟอร์แมคโครบีบแต่เรียกแล้วครับเป็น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  รถดำถอยไปหน่อยแมคโครยื่นไม่ถึง
อือ
โอ้โห
แมคโครมันโตใหญ่กัน
แมคโครคันคันใหญ่หรือมันโตใหญ่เอาให้แน่ คันใหญ่หรือโตใหญ่คันใหญ่
คันใหญ่
อืม คันใหญ่จริงๆครับแมคโครคันนี้ครับสเกลหนึ่งต่อสิบหกนะครับใครที่พลาดคลิป
เปิด
รีวิวแมคโครกลับเข้าไปดูในช่องของเราได้นะครับหลังจากดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับ
ใช่โอ้เปิดอันนั้นไว้ด้วย มันปิดแล้วน่ะ
โอ้แมคโครนี่ สวยจริงๆนะครับ
แมคโคร แมคโครโยกขยโยกขยโยกขยุ่มขยุ่ม
อืม รถดำ รถดำก็สวยจริงๆนะครับนี่โอ้โหป้ายแดงด้วย
ไฟแดงเพิ่งออกมาใหม่
สวยงามจริงๆ
สวยงามจริงๆเลย
ทรายเปียกตักยากกว่าทรายแห้งอีกนะครับ
ใช่
มันจะเหนียวหน่อย
หนูหนูบ้านเรานี่ดินไหนก็เปียก ดินไหนก็ตักแข็ง ตักไม่ค่อยได้เลย
โอ้นี่ไม่แบกเยอะนะครับดินมันเปียกเนาะอ่ะพอละมา ดินมันเปียกไม่แบกเยอะมันหนักไปเลย
เนี่ยโอ้โหเนี่ยยังไม่ไปเลยเนี่ย
เดี๋ยวทำทางให้หน่อย
ไปยาก
เดี๋ยวทำทาง
ไปเลยเทเลย
เออโอ้โอ้โหยก
ทำทาง ทำทางให้สิบล้อถอยมา
โอ้โหมันหนักมากเลยนะครับทรายเปียกเนี่ย
โอ้ติดโอ้ติดด้วย
ทั้งเปียกทั้งเหนียว
นี่มันเหลือด้วยนะน่ะ
โอเคครับเดี๋ยวไปดูภาพนิ่ง action กันนะครับ
ใช่แล้ว
สำหรับวิดีโอภาพเคลื่อนไหวแค่นี้ก่อนเนาะ
เป็น
เป็นไงโก๊ะปิ๊กขับแมคโครสนุกไหมเนี่ย
เป็นเป็น สนุกไหม
สนุก
อ่าสำหรับคลิปนี้เราต้องปิดคลิปกันแล้วทุกคนอย่าลืม
ใช่อย่าลืม
อย่าลืมกดติดตามกดไล
ติดตาม กดไล ค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบา
จะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูภาพนิ่งก่อนนะครับหลังคลิปเนาะ
ย
ย ปัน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 แปนแปนแปน